สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเก็บดอกอัญชัน ย่านาง และก็ลูกมะกรูดนะคะ ไปโขลกอัญชันกับคั้นเอาน้ำย่านางผสมกัน แล้วฝานแว่น หรือว่าเอาผิวมะกรูด บดผสมลงไปด้วยนะคะ ก็จะเอาหมักผมทำให้ผมนุ่มสลวยและก็รากผมแข็งแรง มีรากผมใหม่เกิดขึ้นสำหรับครูทิพย์ทำได้ผลอยู่นะคะ แต่ค่อนข้างจะไม่มีเวลาได้ทำบ่อยๆ นานๆครั้งทำค่ะ ตอนนี้พยายามให้ได้อย่างน้อยก็เดือนละครั้ง ถ้าได้สัปดาห์ละครั้งก็จะยิ่งดีนะคะ สังเกตการหลุดร่วงของผมเมื่อทำผมก็จะหลุดร่วงน้อยลงค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตาม ลองทำดูนะคะ